DB eFootball
สนับสนุนโดยชยันต์เกมมิ่ง เติมเกม eFootball Mobile ถูกปลอดภัยเพราะ DB ก็ใช้อยู่ ผู้ติดตามรวมมากกว่า 100,000 คน ครบเครื่องเรื่อง eFootball ระวังตัวปลอมด้วยนะครับ เพจจริงกดได้ที่ใต้คลิปนะครับผม
เอาละครับกล่าวสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับรายการ DB eFootball นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับขอพาท่านมารับชมคู่ชิงชนะเลิศกันแบบต่อเนื่องแล้วครับโดยจะเป็นการเจอกันระหว่างคุณเบฟนะครับเบฟ S10 นะจากคลับพอสเปอร์แล้วครับจะเจอกับทางด้านคุณเชฟซามูจากคลับ CRM นะครับหรือว่า Core Memory นะในรอบรองชนะเลิศนะครับทางด้านคุณเบฟเนี่ยเอาชนะนินจามาได้แล้วครับ3-1ส่วนทางด้านคุณเชฟนะครับเอาชนะคุณเต้ลูกซีมาได้5-4แบบสุดมันเลยละครับถือว่าสกอร์สูงเลยนะส่วนนี้ก็จะเป็นสถิติของทั้งสองคนแหละครับเริ่มที่ฝั่งคุณเบฟเนาะด้านซ้ายมือแหละครับเข้าชิงไปทั้งหมด18ครั้งได้แชมป์มา8สมัยรองแชมป์ถึง10ครั้งนะโอ้โหได้รองแชมป์เนี่ยเยอะกว่าแชมป์อีกนะครับทางด้านคุณเบฟถือว่าเป็นเจ้าพ่อพะลองเลยครับคนนี้แล้วก็เป็น top rank อันดับ14แล้วครับในรายการ DB ส่วนทางด้านคุณเชฟซามูนะครับจากคลับ CRM หรือว่า Core Memory นั่นเองนะเข้าชิงไปทั้งหมด8ครั้งได้แชมป์มา5สมัยรองแชมป์อีก3ครั้งแล้วก็เป็น top rank อันดับ21ครับในรายการ DB เอาละครับคู่ชิงชนะเลิศคู่นี้เดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะคว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จระหว่างเจ้าพ่อพะลองอย่างคุณเบฟจากพอสเปอร์จะเจอทางด้านคุณเชฟซามูจากคลับ CRM แล้วทั้งคู่นะครับเป็น pro player กันทั้งคู่แล้วครับคู่นี้มาดูกันว่าจะสนุกสุดมันแค่ไหนเดี๋ยวเราไปรับชมมันครับผม Let's go โอเคครับเดี๋ยวเรามาดู11ตัวจริงของทางด้านคุณเบฟ S10 จากพอสเปอร์ก่อนนะครับจะมาในแผนหลัง5ท้านรกแล้วครับ 5-2-1-2 long ball counter นะผู้รักษาประตูนะครับจะเป็นทางด้านเอ็ดวินฟันเดอร์ซาร์แหละครับส่วน3เซนเตอร์ครับด้านซ้ายแบโกมี่ด้านขวาจะเป็นตูรามส่วนตรงกลางนะผมเนสตาแบ็กซ้ายใช้เป็นนูโน่เมนเดสส่วนด้านขวานะครับจะเป็นฟิบลามส่วนกลางรับของคุณเบฟในเกมนี้นะครับโอ้โหจะเป็นวิตินยาแหละครับไม่ใช่กลางรับแบบวีเอล่าหรือว่าแฟรงค์ไลกาเลยนะถือว่ามาแปลนะครับทางด้านคุณเบฟส่วนกลางด้านซ้ายนะครับจะเป็นนิเนต้าส่วนด้านขวาเมสซี่ครับตั้งเป็นกลางรุกแล้วก็คู่หน้าเป้านะครับคิเลียนเอ็มบัปเป้ยืนคู่กับเอเดนฮาซานะครับผมส่วนฝั่งคุณเชฟนะครับจะมาในแผนหลัง 5 เหมือนกันเลยครับเป็นหลัง 5 ช้างลกนะเป็น 5-2-1-2 long ball counter เช่นกันครับผู้รักษาประตูนะครับจะเป็นทางด้านอีเก้กาซิยัส3เซนเตอร์ครับผมบาสโตนี่ไลกาดแล้วก็คันนาวาโลนะแบ็คขวานะครับผมคาฟูแบ็คซ้ายโรเบโตคาร์ลอสส่วนคู่กลางนะครับเบลลิงแฮมยืนคู่กับบุตเกตแต่ว่าบุตเกตเนี่ยตั้งเป็นกลางรับนะครับผมแล้วก็ลุคกุลินนะครับจะเป็นกลางรุกคนเดียวแหละครับในเกมนี้ส่วนคู่หน้าผมคู่หูลุงลุมกับเป้แหละครับคีเลียนเอเป้ยืนคู่กับคาวไฮลูมินิเก้นะครับผมเอาละครับพร้อมแล้วเกมเริ่มครับเคลียร์ลูกเล่นเรียบร้อยจะเป็นทางด้านคุณเชฟซามูจาก CRM แหละครับจะได้เคลียร์ก่อนจะบุกจากซ้ายไปขวามายุดสีน้ำเงินดำนะครับของอินเตอร์มิลานส่วนทางด้านคุณเบฟจะบุกจากขวาไปซ้ายโอ้โหจังหวะนี้แม่คุณเบฟเกือบโดนไปแล้วครับดูอีกครั้งนึงครับจ่ายเข้ามาในเคลียร์ไม่ดีเท่าไหร่ครับจังหวะ2ลูกกลิตเก็บได้แล้วก็ยิงยัดลูกนี้ครับโอ้โหยังดีครับที่มีตัวมาบล็อกทันนะ ส่วนฝั่งคุณเบฟเนี่ยมาในชุดสีขาวนะครับผมจะบุกจากขวาไปซ้ายตามจอภาพนะครับผม เอาครับมาดูเกมกันต่อแล้วครับเป็น playbook ของคุณเชฟเปิดเข้ามาโอ้โหสะบัดออกมาก่อนแล้วลูกนี้จังหวะ2ย้อนไม่ได้ครับแม่ เปิดเกมมาฝั่งคุณเชฟเอาใหญ่เลยครับโอ้โห มีโอกาสจะขึ้นนำถึง2ครั้งเนาะ เอาครับเกมไปกันต่อยังแค่0-0ฝั่งคุณเบฟจ่ายมาไม่ดีครับติซิบาโตนี่ จ่ายมาไม่ดีเหมือนกันแล้วจังหวะ2ฝั่งคุณเบฟเก็บมาได้ยังปั๊มมาได้แล้วครับลูกนี้ดึงซ้ายดึงขวายังไม่ส่งยังไม่จ่ายเปลี่ยนแกนยาวๆมาถึงนูโน่เมนเดสเอาแล้วครับลูกนี้สร้างจังหวะได้ดีส่งต่อมานูโน่ fake shot ไปต่อแล้วก็ลูกนี้โอ้โห แม่โดนเหลี่ยมหนาของคันนาวาโลแล้วครับทางด้านนูโน่เมนเดสนะ พยายามจะจี้แต่ว่าไม่ผ่านเหมือนกันแล้วครับในเพลนี้ เตะยาวขึ้นหน้ามาฝั่งคุณเชฟซามู เล่นสั้นๆกับลูมินิเก้ส่งต่อมาไม่ถึงเหมือนกันฮะ แหมคู่นี้เนี่ยเจอกันเป็นครั้งแรกด้วยแหละครับในรายการ DB ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะ บอกได้เลยว่าบอลไม่รู้ทางเนี่ยโอ้โหเกมน่าจะเปิดแล้วครับคู่นี้ เอาครับไปกันต่อแล้วครับฝั่งคุณเบรฟเอเทน จ่ายเข้ามาที่อันเดสอิเนต้า ย้อนมาที่วิตินยาแล้วครับ ในเกมนี้นะครับเลือกจะใช้เป็นวิตินยานะของคุณเบฟเนี่ยไม่มีกลางรับแบบจ๋าๆอย่างเช่นแฟรงค์ไลกาดหรือว่าวิเอล่าเนาะ มาดูกันว่าไม่มีกลางรับเนี่ยจะส่งผลมากน้อยแค่ไหนแหละครับในเรื่องเกมรับ เอาครับไปกันต่อฝั่งคุณเชฟซามู มาแล้วครับเบลลิงแฮมจ่ายขนานมาได้สวยลูกนี้จี้มาคนเดียวแล้วก็สไลด์ครับโอ้โหฝั่งคุณเบฟถือว่าสไลด์ได้แม่นะจังหวะนี้ยังหาจังหวะจบไม่ได้ฝั่งคุณเชฟไปกันต่อแล้วครับฝั่งคุณเบฟจะเบฟหรือเชฟแล้วครับตอนนี้มาต่อจ่ายมาอาซาจังหวะนี้ปั๊มมาได้จ่ายมาไม่ดีเหมือนกันนะโอ้โห เริ่มจะแลกเริ่มจะเสียกันมากขึ้นนะตอนนี้ เอเดนฮาซาแล้วครับแล้วก็โดนสไลด์เหมือนกันนะโอ้โห ยังได้อยู่ครับเอเดนฮาซา ย้อนมาที่เมสซี่วนซ้ายวนขวาอันเดสอิเนสตาซีดานเชิญมาได้สวยเอาละครับฮาซาลูกนี้ double touch แล้วได้ใส่ขวาเรียบลอย 1-1-0แล้วครับที่คุณเบฟ S10 ขึ้นนำไปก่อนครับ โอ้โห จากเอเดนฮาซาแล้วครับจังหวะนี้ดูอีกครั้งหนึ่งครับ ลูกนี้ครับอิเนสตาพลิกมาได้สวยมากครับซีดานเชิญแล้วก็จับ1จังหวะ double touch พลิกเข้าขวายิงเลยครับโอ้โห เดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งครับอิเนต้าครับหมากเซย turn มาได้สวยจังหวะนี้แล้วเป็นเอเดนฮาซาแหละครับพลิกเข้าซ้าย double touch เข้าขวาแล้วก็ใส่ด้วยเท้าขวาบอลเนี่ยโอ้โหเขาเรียกว่าบอลเลียดพุ่งทะแยงเสียบเสาไปเลยครับ เอาครับ1-0แล้วครับที่คุณเบฟออกนำไปก่อนนะ แต่ว่ามีการหมุนนิดนึงครับโอ้โห น่าจะเกมหลุดแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวรอสักครู่นะเผื่อมันกลับมาเนาะ เอาครับหมุนติ้วๆแล้วครับตอนนี้ จะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าครับ แล้วก็เกมเด้งครับโอ้โห โอเคครับมาชมกันต่อครับผม ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองคนมากๆแล้วครับเมื่อกี้เกมมาหลุดไปเนาะแล้วก็มาเล่นต่อในช่วงนาที 24 เหมือนเดิมครับทำสกอร์เป็น1-0เท่าเดิมนะเพราะว่าคุณเบฟเนี่ยออกนำไปแล้วครับเมื่อกี้ เพราะว่านำตอนนาที 24 แล้วครับแล้วก็ต้องเริ่มเล่นนาที 24 ครับยังไงต้องขอขอบคุณทั้งสองคนมากๆนะครับผม คลิปเนี่ยมันจะได้ต่อเนื่องเนาะ เอาครับมาชมกันต่อแล้วครับฝั่งคุณเบฟมาต่อ ลูกนี้จ่ายโอ้โหไม่ได้จ่ายแล้วครับ เชฟซามูมาแล้วครับเชฟซาเอ๋ยซามูจะนับหนึ่งได้หรือเปล่าจะตีเสมอได้หรือไม่ลูกนี้ลุดกุลิตพลิกเข้าในมาได้สวยได้ใส่ขวาติดเซฟเซฟ ยังอยู่ครับยังขึ้นหนึ่งไม่ได้ยังตีเสมอไม่ได้แล้วครับจังหวะนี้ ดูอีกครั้งหนึ่งครับลุดกุลิตได้ stunning หลอดม่วงจังหวะนี้ครับโอ้โหแต่ว่ายังเป็น super save ของทางด้านเอ็ดวินฟันเดอร์ซาร์ ยังปฏิเสธออกไปได้ เอาแล้วครับจะเป็นลูกเตะมุมของคุณเชฟซาเอ๋ยซามัว จะเปิดเข้ามาลุ้นหรือว่าจะมีลูกสูตรเปิดเข้ามาแบโกมี่มงออกมาก่อนแถว2เป็นเมสซี่เก็บได้หรือเปล่าเอาละครับเก็บได้ด้วยจะได้ส่วนของคุณเบฟเอสเทนลูกนี้ออกมาที่เมสซี่ด้านซ้ายมีเติมขวามีแต่งซีดานเทิร์นลูกนี้พลิกมาได้สวยจ่ายช่องมาไม่ผ่านคานาวาโลแม่ ยังหาจังหวะจบไม่ได้ในเพจที่2ของคุณเบฟ แม่จังหวะได้สวนจากลูกเตะมุมเนี่ยบอกได้เลยว่าโคตรจะน่ากลัวนะน่ากลัวที่สุดในจังหวะสวนแล้วนะบอกได้เลยเพราะว่ากองหลังเนี่ยขึ้นไปรอโมงกันหมดแล้วครับจากลูกเตะมุม แต่ว่าจังหวะเมื่อกี้ฝั่งคุณเบฟยังลงโทษไม่ได้ มาต่อครับนูโน่เมนเดสจ่ายเข้ามาในลูกนี้โอ้โหจ่ายเผื่อไปหน่อยครับ เชฟซามูมาต่อแตะบอลยาวไปอีกครับโอ้โหเบลลิงแฮมแล้วฝั่งคุณเบฟก็จ่ายเสียไปเช่นกันนะโอ้โหอะไรวะน่ะ เบลลิงแฮมมาที่เอ็มปาเป้ได้สายยิงชุยๆออกไปโอ้โห นี่ภาษาใต้บ้านผมนะการพากบอลภาษาใต้บ้านผมก็จะบอกว่ายิงชุยๆออกไปแล้วครับแบบนี้ถ้ายิงข้ามคานหรือว่ายิงแบบออกไปเยอะนะก็จะบอกว่ายิงชุยๆออกไปอะ เอาครับยังตีเสมอไม่ได้แล้วครับทางด้านคุณเชฟซามู เป็นบอลตั้งเตะของคุณเบฟเลือกจะเล่นสั้นมาแล้วครับแบโกมี่ เปลี่ยนซ้ายมานูโน่เมนเดสกระชากได้สวยลูกนี้หนีกุลิตมาได้เอาครับส่งต่อมาเคลียร์เนเป้จะพลิกลูกนี้ย้อนมาที่อิเนต้า จ่ายออกขวามาแล้วครับเมสซี่ลูกนี้ฟิลิปลามแดนกลางของคุณเบฟเนี่ยมีแต่ตัวคล่องๆแล้วครับ3คนนะวิตินยาเมสซี่แล้วก็อิเนต้าครับแล้วลูกนี้ได้ลองปั่นโค้งโอ้โห เจาะไม่ได้ก็ลองส่องไกลบ้างแล้วครับจากเมส ซี่แต่ว่าไม่หนีมือเท่าไหร่ครับเมื่อกี้
There will be 1 minute added time.
แล้วทด one minute time 1นาทีต่อจากนี้ไปในช่วงท้ายครึ่งแรกครับ มาต่อฝั่งคุณเบฟจ่ายมาไม่ดีแล้วฝั่งคุณเชฟเคลียร์มาจังหวะ2ย้อนมาโอ้โหผู้ตัดสินบอกว่าหมดเวลาครับ จบครึ่งแรกไปครับคู่นี้ใน45นาทีเป็นทางด้านคุณเบฟนะครองบอลไป 70% แล้วครับโอ้โห แล้วก็ขึ้นนำไปแล้ว1-0ส่วนทางด้านคุณเชฟนะ ครับครองบอล 30% แล้วก็ยังนับ
That's the first half then. A rocky start, to say the least.
1 ไม่ได้ครับ
But that won't shake our spirits, will it?
มีโอกาส ยิงไป 1 ครั้งด้วยนะ เอาครับฝั่งคุณเบฟก็เมื่อกี้มีการปรับเปลี่ยนทางด้านอุสมานเดมเบเล่ลงมาครับลงมาแทนทางด้านเอเดนาซานะ เพราะว่าในครึ่งแรกเนี่ยดูเหมือนจะเงียบๆไปเหมือนกันนะทางด้านเอเดนาซา ไม่ค่อยจะมีบทบาทไม่ค่อยจะมีส่วนร่วมในเกมเท่าไหร่ครับคุณเบฟก็เลือกจะถอดออกไปพักเลยแหละครับแล้วก็ส่งทางด้านอุสมานเดมเบเล่ร่างบอลลงดอลงมาเนาะ ถือว่าเป็นการแก้เกมของคุณเบฟแล้วครับส่วนทางด้านคุณเชฟนะครับตอนนี้ก็ยังไม่มีการปรับเปลี่ยนนะครับยังใช้ชุดเดิมอยู่แล้วครับ เอามาชมเกมกันต่อฝั่งคุณเบฟจี้ออกมาไม่ผ่านแล้วบาโตนี่ตัดมาได้ออกซ้ายมาโรเบโตคาร์ลอส เปลี่ยนขวามายาวๆถึงด้วยครับ ลุมมินิเก้เล่นสั้นๆคาฟูเอาละครับลูกนี้วิ่งแซงจ่ายเข้ามาในที่เบลลิงแฮมจะยิงหรือเปล่าจ่ายมาลุดกุลิตตวัดจังหวะนี้โอ้โหยิงช่วยๆออกไปอีกครั้งหนึ่งครับแม่ ได้จ่อๆหน้าตัวแต่ว่ายิงไม่ถนัดเท่าไหร่นะเพราะว่าหันหลังให้ประตูอยู่แล้วครับ ไม่มี phenomenal finishing ด้วยนะถ้าเป็นกองหน้าอาจจะตรงกรอบมากกว่านี้แล้วครับ โอ้โหยังตีเสมอไม่ได้เช่นเดิมมาทางด้านคุณเชฟซามู โอกาสเนี่ยถือว่ามีนะไม่ใช่ไม่มีแต่ว่าแค่ยังนับหนึ่งไม่ได้แค่นั้นเองแหละครับ ส่วนทางด้านคุณเบฟครับผม ปรับเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งครับเอาทางด้านแกเรเบลลงมาแทนเอ็มบัปเป้แล้วก็พอสโคครับลงมาแทนอันเดสอินเนสตา แล้วมาเกเลเล่ครับโอ้โหลงมาแทนพอสโคอีกครั้งหนึ่งฮะ ยังไม่ได้รับโอกาสแล้วครับในเกมนี้ของพอสโค แล้วก็กลางรุกนะครับจะเป็นทางด้านเมสซี่นะโดนถอดออกไปพักแล้วก็จะส่งทางด้านลุดกุลิตลงมาครับผม เป็นลุดกุลิตร่างใหม่ด้วยแล้วครับร่างนี้ เอาครับเกมไปกันต่อครับ ฝั่งคุณเบฟมาที่วิตินยา แกเล็ตเบลครับผม เปลี่ยนออกซ้ายมานูโน่เมนเดส fake shot เอาแล้วครับลูกนี้จะได้โอกาสเปิดโอ้โหโดนปั๊มไปก่อนแล้วยังเปิดไม่ได้ฝั่งคุณเชฟจะได้สวนหรือเปล่าจะสวนไวไหมครับโอ้โหฝั่งคุณเบฟก็ลงมารับกันหมดแล้วครับตอนนี้ยังสวนไวไม่ได้ เอาครับเบลลิงแฮม เล่นกับเอ็มบัปเป้ครั้งหนึ่งจ่ายย้อนมาลุดกุลิต เบลลิงแฮมเอาแล้วครับได้นวดแต่ว่าจ่ายไม่ดีครับโอ้โหฝั่งคุณเบฟอ่านมาได้แล้วจะสวนลูกนี้ด้านซ้ายเนี่ยมีเติมมาแล้วครับลองวางยาวๆมาเมนเดสโมงเช็ดมาจังหวะ2เป็นคันนาวาโลตามมาเล่นได้ ยังมาซ้อนเพื่อนได้ดีเลยครับฝั่งคุณเชฟซามู เอาครับมาดูกันว่าเพนี้จะตีเสมอได้หรือไม่จ่ายยาวๆมาติดที่ตุลาเหมือนกันนะ โอ้โห สังคู่เนี่ยถือว่าอ่านบอลกันได้ดีจัดนะแม่ สกอร์ก็ยังเป็น1-0เท่าเดิมที่คุณเบฟแล้ว double touch ใส่ซ้ายลูกนี้ก็ยังติดบล็อกแล้วก็หลุดออกหลังไปฮะ เดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งครับผมจ่ายเข้ามา double touch แต่งได้สวยแล้วครับเขาเรียกว่าตามตำราเลยนะแต่ว่ายิงจังหวะนี้ไปติดบล็อกซะก่อน เอาแล้วครับจะเป็นลูกเตะมุมของคุณเบฟจะเปิดโอ้โหยังไม่ได้เปิดครับแม่โดนกุมกำเนิดซะงั้นครับ มีการหยุดปรับเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งเลยครับในช่วงท้ายๆของครึ่งเวลาหลังแล้วนะตอนนี้เนี่ย ฝั่งคุณเบฟจะปรับยังไงครับนำอยู่1-0ส่วนทางด้านคุณเชฟนะ มาดูกันว่าจะแก้รูปแบบลูกเกมมายังไงครับ จะปรับได้ดีแค่ไหนจะตีเสมอได้หรือไม่อะ ฝั่งคุณเบฟก็เอาทางด้านโรเบโตคาร์ลอสลงมาคนหนึ่ง เอาทางด้านนูโน่เมนเดสเอาไว้พักแล้วครับถือว่าในเกมนี้ทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบมากแล้วครับทางด้านนูโน่เมนเดส เอาครับระหว่างรอตั้งคู่นะครับขอประชาสัมพันธ์รายการนิดนึงนะใครที่สนใจสมัครลงแข่งขันรายการ DB นะครับอยากหาประสบการณ์ก็ลองมาสมัครกันได้นะครับช่องทางการติดต่อก็ DB eFootball จัดแข่งทัวร์นาเมนต์นะครับเป็นแฟนเพจนะ
Substitution for Atalanta, number 10,
หรือว่ากดลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้ก็ได้นะครับผมแปะไว้เรียบร้อยแล้ว
Karl-Heinz Rummenigge.
ลองมาสมัครกัน
Coming on the field is
เยอะๆนะครับผม
number 11,
บอกได้เลยว่าคุณมารายการนี้คุณจะไม่ผิดหวัง
Bale.
อย่างแน่นอนครับ
Substitutions taking place.
ลองมาสัมผัสบรรยากาศกันดูได้ครับ เอาครับมาชมเกมกันต่อแล้วครับฝั่งคุณเวฟจ่ายมาไม่ดี ฝั่งคุณเชฟเตะยาวขึ้นหน้ามาจังหวะ2เก็บได้มาที่เอ็มบัปเป้เอาละครับลูกนี้ได้จี้ส่งต่อยาวๆมาลูกนี้หลุดเดี่ยวมาแล้วครับแล้วก็โอ้โหยังไม่ได้จบ แม่แกเรเบลถึงก่อนแต่ว่าโดนโรเบโตคาร์ลอสวิ่งแซงครับเหลือจะเชื่อโอ้โห ส่วนฝั่งคุณเบฟมาต่อลองงัดมาฟิลิปลามวนซ้ายวนขวาจะเปิดลูกนี้โดนปั๊มไว้ก่อนแล้วก็หลุดออกข้างไปอะ เป็นบอลทุ่มกันมาแล้วครับของคุณเบฟแล้วก็มีการหยุดปรับเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งครับ แม่ถือว่าคู่นี้เนี่ยสู้กันด้วยเทคนิคเลยแหละครับพอเล่นไปเห็นอะไรไม่ดีเริ่มจะไม่เข้าท่าครับก็มีการหยุดปรับเปลี่ยนแล้วก็มาปรับเลยครับเขาเรียกว่าไม่ปล่อยให้เกมเนี่ยมันดูแย่ลงไปกว่านี้เลยครับทางด้านคุณเบฟ ส่วนทางด้านคุณเชฟนะครับตอนนี้ก็ยังใช้แผนเดิมอยู่แหละครับเป็นหลัง5ชั้นลกเหมือนเดิม 5-2-1-2 ลองบอลเคาน์เตอร์ตั้งแต่ต้นเกมแล้วครับ
Substitution for Atalanta, number 7,
เอาครับเป็นบอลสู้กันมาของคุณเบฟเอเซน
Gullit. Coming on to replace him is
จะเปลี่ยนคนทุ่มหรือเปล่าครับไม่เปลี่ยนฮะ
number 18, Johan Cruyff.
แล้วจะหยุดทำไมครับเมื่อกี้ <laughs> โอ้โห เอาครับมาเกเรเล่เล่นอยู่มุมชงตอกส้นมาเปิดเข้ามาจุดนัดพบจังหวะนี้ไม่ได้มงแถว2เป็นคุณเชฟซาเอ๋ยซามูเก็บได้แล้วก็โยนมาเก็บไม่ได้แม่ จังหวะ2มาฝั่งคุณเบฟมาต่อ มาเกเรเล่วนพลิกจ่ายซ้ายมาที่โรเบโตคาร์ลอสเอาละครับมีพื้นที่มีเวลาจะเปิดหรือเปล่าคอสมาติดหัวโอ้โหติดหัวคานาบาโลครับ เอาครับจังหวะ2ยังเก็บได้อยู่แล้วครับมาที่วิตินยาเจ้าเตวรากรจ่ายมาไม่ดีครับโอ้โหโดนอ่านได้แล้วฝั่งคุณเชฟจะได้สวนลูกนี้เบลลิงแฮมลองงัดยาวๆมาเอ็มเป้เอาแล้วครับหลุดเดี่ยวมาแบบนี้แล้วก็ผู้รักษาประตูออกมาสกัดไว้ได้ฝั่งคุณเบฟ โอ้โหฟันเดอร์ซาร์ฟถือว่าอ่านเกมได้ดีทีเดียวจังหวะนี้ถ้าไม่ออกมาเนี่ยเอเป้ได้หลุดเดี่ยวแน่นอนครับแล้วฝั่งคุณเบฟไม่สนใจไปกันต่อมาแล้วครับวิตินยาลูกนี้พลิกเข้าซ้ายย้ายออกขวามาลุดกุลิตจะเล่นยังไงใส่ขวาโอ้โห ยิงเขาเรียกว่ายิงทื่อๆครับไม่มีจังหวะ double touch แล้วก็ยิงเนาะจับหนึ่งจังหวะแล้วก็ยิงไปเลยครับบอลเนี่ยไปตรงตัวแล้วฝั่งคุณเชฟยังสวนไม่ได้เช่นเคย ฝั่งคุณเบฟมาต่อแล้วครับฟิลิปลาม เปิดเข้ามาในได้สวยลูกนี้ได้ one two โอซาคูหรือเปล่าพลิกเข้าซ้ายมาแล้วครับลูกนี้โอ้โหโดนลุม3เอาไม่ได้แล้วมาต่อผู้ตัดสินบอกว่าเล่นต่อไปได้เปรียบอยู่แล้วก็ย้อนมาแบโกมี่โอ้โห เนต้าก็เปลี่ยนออกขวามาอีกครั้งหนึ่งเลยครับฟิลิปลาม ถือว่าได้เปรียบอยู่นะฝั่งคุณเบฟเนี่ยก็ไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบแล้วครับ ส่วนทางด้านคุณเชฟเนี่ยโอ้โหเวลาเนี่ยเหลือไม่เยอะแล้วล่ะครับจะเล่นแบบใจเย็นไม่ได้ตอนนี้ต้องเร่งแล้วครับต้องตีเสมอให้ได้ ฟันเดอร์ซาเปลี่ยนออกขวามา ถึงหรือเปล่าไม่ถึงครับโอ้โห เอาครับเป็นเพลย์ของคุณเชฟซาเอ๋ยซามูกันต่อมาดูกันว่าจะตีเสมอได้หรือไม่เอาละครับเอลเป้ลูกนี้จ่ายมาที่แกเล็ตเบลจังหวะ2แล้วก็ยิงซ้ำเข้าไปครับโอ้โห เอาดิ กลับคืนสู่เกมได้สำเร็จแล้วครับในช่วงนาที88นาทีบาครับโอ้โห ดูอีกครั้งหนึ่งครับเกเรตเบลจ่ายมาเอลเป้แล้วก็เกเรตเบลจังหวะแรกยิงไม่โดนจังหวะ2บอลยังมาเข้าทางครับแม่ ยิงเข้าไปได้ครับ เดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งครับเกเรตเบลฝากเอลเป้แล้วก็เอลเป้ตบคืนครับจังหวะแรกเนี่ยยิงติดบล็อกจังหวะ2บอลเข้าทางแล้วก็แปด้วยซ้ายเข้าไปเลยครับ โอ้โหฟานเดอร์ซาก็หมดปัญญาแล้วครับแบบนี้ เอาแล้วครับมีประตูเพิ่มเติมเป็นทางด้านคุณเชฟซามูครับยิงตีเสมอทางด้านคุณเบฟไปแล้วเป็น1-1ในช่วงท้ายเกมแล้วครับตอนนี้เขาเรียกว่ากลับคืนสู่เกมแล้วครับ เอาครับเกมไปกันต่อคู่นี้จะต่อเวลาหรือเปล่าหรือว่าจะมีมันน็อกของใคร ใครได้ตอนนี้บอกได้เลยว่าเป็นมันน็อกอย่างแน่นอนเอาละครับเดมเบเล่ได้ปั่นโค้ง โอ้โห แบบนี้ก็ อาจจะเก็บตกจบแล้วหรือเปล่าครับไม่แน่เหมือนกันนะ แต่ว่าตอนนี้ครับคุณเบฟออกนำอีกครั้งหนึ่งครับดูอีกครั้งหนึ่งครับผมโอ้โหพลิก fake shot แล้วก็ปั่นโค้งเลยครับ เป็นทางด้านอุสมานเดมเบเล่แล้วครับจังหวะนี้ยิงสุดคมเลยครับโอ้โห ดูครับลูกลิดม้วนมาได้สวยจ่ายมา แล้วก็เดมเบเล่ fake shot เข้าขวาปั่นโค้งเสียบเสาสองไปเลยครับ โอ้โห เอาครับขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งแล้วครับทางด้านคุณเบฟเป็น2-1นะเขาเรียกว่าดราม่าซ้อนดราม่าเลยครับยิงมายิงกลับไม่โกงแล้วฝั่งคุณเชฟจะได้หรือเปล่าโอ้โห จ่ายมาแล้วเป็นการครองบอลของคุณเบฟแล้วผู้ตัดสินก็เป่าหมดเวลาไปเลยครับ ผลสรุปว่า90นาทีเป็นทางด้านคุณเบฟทำได้ครับ เฉือนชนะคุณเชฟซามูจากเซมไปด้วยสกอร์2-1แบบสุดมันนะผมโอ้โห คุณเบฟเนี่ยออกนำไปตั้งแต่นาที24นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเกมก็ดูจะสูสีนะแล้วก็ตึงเครียดมากๆครับแล้วเป็นทางด้านคุณเชฟซามูนะมาตีเสมอได้ในช่วงท้ายๆแล้วครับนาที88นะตีเสมอเป็น1-1แล้วก็เกมเหมือนจะจบตรงนั้นนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยไม่จบนะเป็นทางด้านคุณเบฟแหละครับที่มายิงประตูขึ้นนำในช่วงนาทีบาปนาทีทองเป็นประตูชัยไปแล้วครับในเกมนี้เอาชนะไปด้วยสกอร์2-1แล้วก็คว้าแชมป์เป็นสมัยที่9ของตัวไปครองได้สำเร็จนะทางด้านคุณเบฟยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยแล้วครับส่วนทางด้านคุณเชฟนะครับได้รองแชมป์ไปถือว่าสู้ได้เต็มที่แล้วนะครับผมไว้มาลุยกันใหม่นะครับ โอเคครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube DB eFootball กันด้วยนะครับส่วนใครสนใจสมัครลงแข่งขันนะครับก็มาสมัครกันได้ที่ช่องทางที่ขึ้นไว้หน้าจอตอนนี้หรือว่ากดลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้ก็ได้นะครับผมแปะให้เรียบร้อยแล้วลองมาสมัครกันเยอะๆนะครับผมวันนี้ DB ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ